สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ทุกๆคนทั่วโลกเลยนะคะ มาเจอกับ Khawnorkna อีกแล้วค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้มาเจอกันก่อนที่ Khawnorkna จะเดินทาง เดี๋ยวสักครู่ Khawnorkna จะเดินทางไปที่ที่สนามบินสกิปโปอัมสเตอร์ดัมจะไปเมืองไทยกับพี่น้อง แต่ Khawnorkna อยากให้พี่น้องรู้จัก Khawnorkna มากขึ้นค่ะ Khawnorkna จะมาแนะนำตัวแล้วก็เปิดบ้านให้ดูนะคะ มาดูว่าบ้าน อพาร์ตเมนต์ที่ ที่รอตเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นี้ ราคาสามแสน สามแสน ห้าหมื่นยูโร หรือเท่ากับเงินไทยก็เท่าเท่ากับว่า ประมาณสิบสามล้านบาทนะคะ มันจะเป็นยังไงคะพี่น้องมาดูสิว่าหรูหราหมาเห่า <laughs> สมกับราคาที่แพงไหมคะพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่เราไปเดินดูกันทั่วๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนจะไป <laughs> ก่อนจะเดินทางไป สนามบินไม่รู้จะทำอะไรนั่งๆก็อยากทำคลิปตักคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องไปดูกันเลยค่ะกับพี่น้อง Khawnorkna ชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงชื่อเอ่อ ชื่อสลินดายิ่งขจรกับพี่น้อง Khawnorkna เป็นคนจังหวัดตรังค่ะ แต่ แต่บ้านอยู่ภูเก็ตกับพี่น้องค่ะ <laughs> บ้านอยู่ภูเก็ต แล้วก็ Khawnorkna อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ยี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะพี่น้อง Khawnorkna ชินที่นี่ได้ยังไงนะคะพี่น้อง เวลาพูดอะไรตกตกหล่นหล่นหรือหลง <laughs> ลืมลืมภาษาไทยพูด ขาดขาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะ โอเค หวังว่าพี่น้องชอบนะคะ <laughs> Khawnorkna แนะนำตัวเล็กๆน้อยๆถ้าพี่น้องอยากถามอะไรหรืออยากทราบอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะพี่น้องไม่เป็นไรนะ Khawnorkna ถ้าตอบได้ก็ตอบนะพี่น้องนะอ่ะไปดูบ้านกันเลยค่ะพี่น้อง Khawnorkna จะเปิดบ้านให้ดูนะคะ
นี้นะคะพี่น้องประตูทางเข้าหน้าบ้านวันก่อน Khawnorkna อ่านั่นได้ดูแล้วนะคะอืมถ่ายให้ดูหน้าบ้านหลังบริเวณบริเวณบ้านบ้านนี่แหละใกล้ใกล้ใกล้บ้านเนี่ย หน้าข้างหน้าข้างหลังข้างนอกอะค่ะนี่ประตูเข้ามาในบ้านอย่างนี้นะคะพี่น้องที่นี่มันจะเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะบ้านเราจะมองเห็นไปข้างนอกซึ่งมันมีอันนี้กั้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะไม่ให้คนมองเห็นเข้ามาเยอะมาถึงก็ เสื้อเลยค่ะพี่น้องเสื้อเยอะแยะหมดเลยค่ะ เสื้อเลยค่ะ <laughs> เสื้อเลยและนี่กระเป๋าเขานอกนาเขาเสร็จเรียบร้อยจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่เข้ามาถึงก็อย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เดินเข้าเข้าไปเข้าไปข้างหลัง ก็เป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนั่นแหละค่ะพี่น้องโต๊ะทานข้าวห้องนั่งเล่นห้องรับแขกค่ะพี่น้องค่ะ นี่อย่างนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะนี่ ข้างหลังก็มองเป็นเป็นวิวออกไปไกลๆกับพี่น้องบ้านที่เนเธอร์แลนด์จะเป็น จะเป็นกระจกอย่างนี้นะคะจะเป็นกระจกอย่างนี้แล้วนั่งมองออกไปข้างหลังค่ะ ข้างๆสองข้างก็นี่แม่มีแอร์อุ่นเรียบร้อยนะในบ้านนี่นี่มีมีหมดเวลาหน้าหนาวเราเปิดแอร์อุ่นนะคะพี่น้องค่ะ นี่มองเห็นไปข้างนอก ต้นผักต้นอะไรก็มองเห็นไปนี่ต้นเอื้องป่าก็มองเห็นไปอย่างนี้เลยกับพี่น้องแอร์อุ่นอยู่ทั้งสองข้างเลยกับพี่น้องนี่ ต้องขอโทษนะบ้านต้อง <laughs> รกๆหน่อยกับพี่น้องค่ะนี่ห้องรับแขกของบ้านเก้านอกนาก็ประมาณนี้กับพี่น้อง อืม ประมาณ ห้องครัวของข้าวนอกนาก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ในครัวก็มีห่าง ที่ล้างจานอะไรเรียบร้อยหมดเลยค่ะพี่น้อง จะรกๆหน่อยหนึ่งนะคะ <laughs> เครื่องล้างจนล้างจานก็มีหมด ก็ใช้ไฟฟ้าหุงต้มค่ะนี่เครื่องล้างจานก็จะมีสะดวกเรียบร้อยหมดเลยค่ะ เป็นห้องอันนั้นนะคะพี่น้องห้องเก็บของ เก็บของสารพัดของจุกจิกจู้จี้ค่ะห้องเก็บของเก็บเก็บทุกอย่างค่ะตรงนี้ค่ะพี่น้องทำเป็นชั้นๆให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บของไว้ตรงนี้ค่ะ เก็บสารพัดห้องนี้ทำจริงเป็นห้อง เครื่องเครื่องที่ทำอ่ะ ทุกอย่างอ่ะเครื่องทำความร้อนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยตรงอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้อง นี่ ห้องเก็บของจากห้องรับแขกห้องนี้ก็เป็นห้องนอนของของข้าวนอกนาค่ะพี่น้องดูวิวออกไปข้างนอกถ้าเปิดม่านหมดก็เห็นวิวไปข้างนอก นี่ นี่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนของข้าวนอกนาค่ะพี่น้อง แล้วมีโต๊ะเมื่อก่อนโต๊ะทำงานก็วางอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ก็เอาคอมพิวเตอร์ออกไปตรงโน้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ ห้องนี้นะคะพี่น้องจะเป็นห้องซักผ้าห้องอาบน้ำคือห้องน้ำนั่นเองมีเครื่องซักผ้าวางอยู่กับพี่น้องมันจะรกๆหน่อยหนึ่งนะคะต้องขอโทษด้วยค่ะพี่น้องห่าง ห่างล้างหน้าองล้างหน้าก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ อยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ที่อาบน้ำก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะมีแอร์อุ่นแอร์อุ่นเวลาหน้าหนาวด้วยนะคะในห้องน้ำก็มีค่ะพี่น้องค่ะนี่ห้องน้ำก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็รกหน่อยนึงของเยอะกับพี่น้องค่ะ ของเยอะ นี่ห้องน้ำนั้นที่หาบน้ำซ้ายมือที่ปิดอยู่อะค่ะ ที่กางหมวกสีเขียวนั้น แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องของห้องของบ่าวนะคะ พี่น้อง บ่าวนอนห้องนี้นะคะ <laughs> นี่นี่ห้องของบ่าวห้องนี้แล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้า มีห้องของข้าวนอกนาก็มีตู้เก็บเสื้อผ้าค่ะพี่น้อง เราเราไม่นอนห้องเดียวกันกับพี่น้องเป็นแฟนกันแต่ไม่นอนห้องเดียวกันต่างคนต่างนอน อ่า ห้องใครห้องมันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ ห้องน้ำกั้นอยู่ระหว่างห้องของข้าวนอกนากับห้องของบ่าวนะคะ พี่น้องห้องน้ำนี้จะมีประตูกั้นเอาไว้นะคะ จะปิดประตูเวลาอาบน้ำค่ะ ปิดประตูได้ค่ะเวลาอาบน้ำค่ะพี่น้องค่ะ มีประตูสองประตูกั้นทั้งสองห้องระหว่างห้องค่ะ เพราะว่าห้องน้ำนี้มันอยู่ระหว่างห้องสองห้องค่ะพี่
ตรงนี้ก็เป็น toilet นะคะพี่น้องค่ะ toilet ค่ะ toilet ห้องเล็กๆค่ะพี่น้อง ห้องส้วมนั่นเองค่ะ บรรยากาศข้างนอกหน่อยค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องครึ้มๆค่ะมีฝนตกค่ะ มีฝนตกครึ้มๆอากาศครึ้มๆนะคะ ข้างนอก บรรยากาศก็ อากาศก็ยี่สิบสององศา ต้นไม้กำลังเขียวสวยอ่าต้นเอื้องป่าค่ะ ที่เอามาจากเมืองไทยนั่นแหละ ให้ดูผักซะเลยออกมาแล้วก็ให้ดูผักเลย นี่โตเร็วมากเลย โตเร็วมากค่ะพี่น้อง ต้นพริก โหระพาขาวของเนเธอร์แลนด์ดูสิ มันงามงามค่ะพี่น้องค่ะ ใบชะพลูก็งามทุกอย่างงามค่ะพี่น้อง งามทุกอย่างเลยค่ะ นี่ปลูก งามทุกอย่าง อันนี้มันอ่ามีหนูมากินเนี่ย ออกลูกแล้วนี่เห็นไหมคะมะเขือเทศออกลูกแล้วค่ะ แต่มีหนูมากินค่ะพี่น้องค่ะ นี่สูงขนาดนั้นแล้วค่ะ เนี่ย สูงมากแล้วค่ะพี่น้อง นี่ต้นพริกก็สูงอัปเดตให้ดู นี่ค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องระเบียงข้างนอก ยาวเท่ากับบ้านนั่นเลยค่ะ ยาวเท่ากับบ้านนั่นแหละ ระเบียงข้างนอกก็กว้างประมาณสองเมตรแหละ แต่ยาวก็เท่ากับบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ดูบ้านเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง
ก็นกนาหวังว่า <laughs> พี่น้องเอ่อได้รู้แนะนำตัวแล้วก็ให้เปิดบ้านให้ดู จะได้รู้จักข้าวนอกนามากขึ้นกับพี่น้อง <laughs> บ้านไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยโล่งเพราะว่าข้าวนอกนาทำงาน ทำงานห้าวันต่อหนึ่งอาทิตย์ก็เต็มอะนะ ก็ไม่ค่อยได้เก็บได้อะไรเยอะเท่าไหร่แต่ก็พยายามทำอะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> โอเคนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะข้าวนอกนาก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวข้าวนอกนาก็จะไปสนามบินแล้วไปเจอกันที่เมืองไทยนะคะพี่น้องค่ะ บังเอิญถ้าใครเห็นข้าวนอกนาคนนี้นะคะอย่าลืมทักทายได้นะพี่น้อง <laughs> ทักทายมั่งนะถ้าพี่น้องเห็นข้าวนอกนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกๆกำลังใจทุกกดติดตามนะคะทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องอย่าลืมช่วยดันข้าวนอกนาคนนี้ด้วยนะคะกดติดตามให้ข้าวนอกนาด้วยค่ะพี่น้องค่ะถ้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็กดได้นะคะพี่น้องยังไงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่เมืองไทยนะคะพี่น้องขอบคุณมากนะคะโอเคสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>